เออโง่ดิ มึงเจอง่ายๆอย่างนี้ นะ
That's a good answer.
กูไม่เจอสักตัว เอ๊ะ นี่โดนแล้วตายไปยูฮู ไม่ใช่แหละ เอ้ยมันอยู่ไหนนะ ยูฮูตัวเองอยู่ไหนจ๊ะ ไปเฮ้ยเปิด เฮ้ย
Please give us some tons. We gave
เออ
all the time.
เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย
Frank, what do
อ้าวเป็นคนหรอก นะ
you want me to do? I'm playing Russian. You want to fight? Want to fight?
ไม่ใช่ ไหนเว้ย เอ๊ะ
Come on, don't be put.
ทำอะไรอ่ะ
You got.
จับยังไงอ่ะอยากรู้อ่ะเอ้ยกดเพจเออ อยากรู้วิธีจับเว้ย เฮ้ย มันอยู่แถวนี้เหรอ โอ้โหมันเนียนมากครับ มันต้องเป็น
Dude, they're not making it.
สักอย่างแหละ
That's fucked up.
ไม่รู้ได้ไงวะเนี่ยมันเป็นต้องเป็นอะไรสัก อย่างอะ
There's more.
โต๊ะแน่ๆเลยอย่างเงี้ย โต๊ะหรือหม้อไฟแน่ ใช่แน่พวกเอง นี่นักนะ เฮ้ยเข้ามาทางนี้ด้วยเหรอวะเนี่ย เดี๋ยวทำบ้างครับ
Seen it.
ตาหน้า เช็คหาที่ซ่อนอยู่
Like
เฮ้ยหรือว่าไม่เอ้ยไม่ได้นี่หว่า
any of it.
ได้แล้วคงทำไม่นานแล้วครับ แม่งโคตรหลอกตาเลย หาพื้นที่เนียนๆแอบอยู่ครับตอนนี้ ชาตินี้ไม่น่าเจอ
Good shit.
ตายไปแล้วครับตอนนี้
Good shit.
โอ้โหยิงรัวๆเลย
All right, so ape shit now.
เอาแล้วล่ะครับผม เป็นเนื้อครับต้องเป็นเนื้ออย่างงี้
Everybody, banana.
ปุ๊บแปลงร่างเป็น เนื้อ
That's what you got to be.
หาที่แอบก่อนครับ ตรงนี้เปิดสิเฮ้ยเปิด มันเปิดไม่ได้หรือว่าไงไม่รู้ <laughs> แอบอยู่ถึงไหนวะเราเอาหลงทางไง คือผมไม่รู้วิธีการเปิดประตูไงเปิดดิ อุ้ย อุ้ยไม่ได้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  ติดติดติด เฮ้ยเนียนเนียนเนียน เออ เห็นไหมเนี่ย
Starting it.
เนียนอยู่ครับมองไม่เห็นหรอก <laughs> เห็นในงานมาเลยนะ โอ้โห ไม่ชอบเลย
They're not gonna do it.
มาใกล้ๆไปป่ะ
He's not gonna do it.
เอาไงดีครับ แปลงร่างไหม
Yeah.
เฮ้ย
Bring on
เฮ้
that
ยรัวแล้วเชียร์กู
guy. Ain't that
ไม่น่าหยับเลยเหรอ
Grab it while you can.
โอ้ยพี่เดินได้ มาฆ่าอะไรตรงนี้มีคนอยู่อีกเหรอ ยังมีอยู่อีกโอ้โห
Son of a
มันแอบอะไรที่กันวะเนี่ย
All right, let's cheat.
โอ้โหโคตรเนียนอ่ะไอ้เหี้ยมันเครื่องเนื้อบดเนี่ยนะ โคตรเนียนเลย
Can somebody play that I Am the One and the Only?
แอบอยู่ใต้ตาคาเดียวคนไหม <laughs> ไม่รู้ได้ไงวะเนี่ย
I want to hear that. Just to bring.
โอ้โหมันเนียนมากครับโอ้โห อัจฉริยะ โคตรโคตร เขียนดินแล้วดินแล้ว ไอ้นี่เองเป็นอะไรฮะ เป็นกล่องแน่เลย เนื้อบดอัดตากแห้งครับเอาเดี๋ยวมาบดเลย
Hey guys, I'm beating my meat.
I you're doing. <laughs>
เนื้อบดตากแห้ง
Oh,
Damn, <laughs> I beat it too aggressively.
โจไฟหนอตึ้ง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 เล่นหมุกมัว ละ
Beat it in line. I don't know what you're doing.
เอาครับเนื้อขยับแล้วครับเนื้อ
You're not playing no John Cena.
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยไม่มันหลบได้มันรู้ได้ไงวะ โอ้โหคุณตีเล่นแล้วตอนนี้ ตีกระจกแตกเลย เอา
Well, I mean,
ไม่เห็นได้ไงวะ
you did sexually assault. I don't think karma's
Hey guys.
เฮ้ยไม่เห็นได้ไงมีเนื้ออยู่เนี่ย
not real.
You guys hear me?
โคตรไม่เนียนเลยนะเว้ยเอาเฮ้ยโดนแล้วมึงโดนแล้ว
Oh, what's up, Giorgio?
โดนแล้วแน่จองไม่ ได้
Hey, what up, man?
ตอนนี้ครับเนื้อกับมนุษย์ครับกำลังวิ่งแข่งกันครับใคร
Need some dude. Up?
กระโดด
You hear me,
Can't save
กันแน่
right?
Oh!
เดี๋ยวนะครับไปแล้วครับโอ้โหเนื้อดิ้นเนื้อดิ้นเนื้อไปแล้วครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหเนื้อตายเลยครับตอนนี้
Oh, he's got mine. Why'd you give up, bro? You should have killed
เนื้อตายครับเนื้อตายรู้จักคนเนื้อตายเปล่า ไหนดูคนใครเขารับโหไม่เลยครับใครฆ่ากันเนี่ยแถวนี้
Damn.
ตอนนี้เนื้อยังอยู่ไหมครับเนี่ยเนื้อคุณเนื้อยังอยู่เลยครับเนื้ออีกอันหนึ่ง โอ้โห
I
คาฟักทองไปเยอะสวัสดีครับคุณวิญญาณ นี่คือดราก้อนบอลครับ ใช้พลังมาตั้งเยอะแต่ฆ่าไม่ได้สักตัว เปลี่ยนไปสักของสองคน ไม่โคตรใกล้เลยนะบ่าเพิ่งรู้ อ๋อเปลี่ยน นี้ด้วยเหรอเนี่ย
He's calling. You gotta
หาที่อื่นดูครับหาที่ซ่อนอื่น ตรงไหนดีนะเฮ้ย
be a man.
แผนที่แม่งบอกไม่บอกเลยที่ไหนบ้าง มีข้างบนด้วยเหรอ หน้าไข่วะเนี่ย แป๊บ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  แป๊บ
Oh, you just press C.
เฮ้ยทำลายนี้ไม่ได้นะครับ
And you have the first choice near you and globally.
ที่ไหนวะเนี่ย
I press the play button after you
หลงทาง ยูฮูตัวเองอยู่ไหนจ๊ะ วันนี้น่าจะเนียนนะครับมีกล้วยเพียบเลยแปลกหน้าเป็นกล้วยไงล่ะ
Cena.
เพิ่มความเป็นกล้วย เขาน่าต้องมาบ้างไปแล้ว คุณไม่เข้าใจโรแมนติกของคนหรอกว่าความเป็นกล้วยมันเป็นยังไง งงที่ผายเลย คุณเข้าใจผมไปความเป็นกล้วย เฮ้ยหมดแรงแล้วผมเนี่ย ปืนนี่จ้าเฮ้ย เฮ้ย
But is that true?
เฮ้ยเบื่อเฮ้ยเอาหาย ไหนวะ เฮ้ยนี่ยิงรัวครับจะตายไปดิ ไม่ตายเว้ยหมอนี่ เฮ้ยรอทีมกัน ถึงแปลงร่างไม่ได้ เฮ้ย โอบาน่าเป็นยังไงอยู่ ยังไม่ตายไม่ตาย
Oh my God, Supreme.
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้เนี่ย
Jesus.
MVP
A chant?
I didn't want <laughs>
เมื่อ
to risk you jumping down that hole.
กี้อะไร เมื่อกี้กล้วยบินได้เหรอ
Hey, man, dude, I'm not even wrong. What's wrong with you?
คือผมอยากรู้ วิธีการจับครับ
Can't just be killing people like that.
คือถ้าอย่างนั้นมันจะไอ้นี่ครับเอาของออก แต่ไม่รู้วิธีการเล่นของไงแบบเอาแบบหยิบจับเงี้ยเห็นป่ะ
Supreme, I was wondering when you're just
ทำได้ไงวะ
you're beating your meat over there.
แป๊บหนึ่งนะผมเพิ่งเล่นไงแป๊บหนึ่ง
I'm afraid you're about to become the immediate past president of the Being Alive Club.
ปุ๊บ ไม่ใช่ จ้ะ ปุ๊บไม่ได้ ทำไงวะ แป๊บนึงนะจ๊ะ โอ้ยรถ กล่องบ้าไปเนี่ย กล่องแรงของฉันอยู่ตรงนี้ฉันเอง เอ้เราเคยจับเข้าของได้นะมันจับยังไงนะผมลืมมาละเปลี่ยนกรรมที่ผาย มันจับได้แต่ของเบาๆนะครับเปิดไฟ จับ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  ได้แล้วครับ โอ้ยโอ้ยเต็มหน้า จับปั๊บ ถึงกับดิ้น
All right, Matt,
มาถึงกระตุกอะครับ
leave some people alive.
นี่แน่โยนไปเลย เนื้อจ้าเนื้อ
I mean, I'm not saying you shouldn't kill them, but
เนื้อจูใจ เนื้อฉันอยู่ไหนเอ่ย ออกไว้สักทีดิเฮ้ย ไม่อยู่แฮะ โอ้ยไปไกล
It's too. There's
เธอ อยู่ไหนฉันรู้นะ
so many better. Fuck on me.
ว่าเธอ อยู่แถวนี
Fuck on me. Oh.
้
You're damn ugly.
มันมีกล้วยเยอะจริงจริงๆนั่นแหละเธอนั้นอยู่ไหนกันแน่นะนี่นะนะนะ เออ ดูสิไม่มีครับมันเปลี่ยนที่แอบ แก้วน้ำไม่เนียน มันปาก อยู่ไหนตัวเอง อย่าแอบพี่เนียนเลยนะ เย้ยลาเฟลกัง อ้าวไม่ใช่หรอกนะ ไม่ใช่
Dude, I still can't find nobody.
คุณ เขาล่ะไม่ใช่ฮะ ฆ่าใครครับพี่แกฮะ
Okay, now they're all right.
โอ้ย เองใช่ไหมไม่ใช่ ก็เปิดเพลงแล้วเนี่ย เอาบ้างเอาบ้าง เจอบ้างไหมจ๊ะ กี่อะไรอ่ะ
Shit.
มันยังเล่นกันนะครับตอนนี้
Oh, they're not in the freezer.
เวลาเหลืออีก30 วิครับต้องรีบยิงนะครับ
Shit,
กล่อง นี่ใช่ไหมไม่ใช่
that place.
นี่ไงไม่ใช่
Everybody just don't
นี่เหรอไม่ใช
fucking freezer. I already shot it.
่ นี่ล่ะ ไม่ใช่ก็ได้ มันต้องอยู่แถวนี้นะน่า มันแอบอยู่ไหนวะ เฮ้ย โอ้โหเนื้อได้แอบอยู่นี่ไม่ใช่
I still can't believe that I'm banned.
คนมันแอบเนียนจังวะ เวลาละ เฮ้ยอุลตร้าไดนาไมต์